วันนี้ครับผมจะพาไปกินข้าวมันไก่รถบัสในราคาเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น บอกเลยครับว่าข้าวมันไก่ที่นี่คุ้มและถูกมากๆ เนื้อไก่เนี่ยแน่นสุดๆ ในราคาย่อมเยาครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ
อืม
เป็นไง มาทุกคนเรามากินข้าวมันไก่นะผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่โอชิน ยี่สิบ บาทนี่คำว่า ยี่สิบ มาจากไหนนี่ครับจานเนี้ยคือ ยี่สิบ บาททุกคนสำหรับผมถือว่าค่อนข้างเยอะนะถ้ากินไม่เยอะสองจานยังไงก็จุกแล้วส่วนไก่ทอดก็จะเป็น สามสิบ ครับนี่ให้ดูปริมาณเนี่ยถือว่าข้าวก็ครอบหนึ่งไก่ก็เบิ่มๆอยู่นะที่ผมสั่งไปอันหนึ่งก็จะเป็นไก่สับครับหกสิบ บาทเอาให้ดูปริมาณถือว่าไม่ขี้เหร่นะดีเลยเยอะเลยในราคายี่สิบกับหกสิบเนี่ยเราเอากันเลยดีกว่าซึ่งจากที่ดูเนี่ยบรรยากาศอาจจะแปลกๆนะเพราะว่าเราอยู่ในรถบัสรถเบนซ์ซะด้วยเป็นไงคือร้านนี้เป็นร้านข้าวมันไก่โอชินที่สาขาเนี้เป็นสาขาที่มีรถบัสครับผมเราสามารถขึ้นมากินบนรถบัสได้เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง feeling หนึ่งแบบเหมือนเรานั่งอยู่บนรถเมล์แล้วก็แบบกินข้าวไปด้วยเออเป็นไงบรรยากาศดีจัดเลยนะ เอาเลิกเอาชัยก่อนเลยละกันโว้ เจาะกลางไปเลย ไปครับผมเต็มเต็มคำ อืมโอ้ตัวไก่อะแน่นมากอารมณ์ feeling มันจะออกไปในทางไก่บ้านไก่บ้านแต่เขาไม่ได้ใช้ไก่บ้านนะเป็นไก่ที่เขาใช้ฟาร์มเลี้ยงระบบปิดแล้วก็เลี้ยงแบบเฉพาะของเขาอะซึ่ง feeling มันจะเหมือนไก่บ้านที่มันจะมีความแน่นๆหนึบๆแต่ไม่ใช่ไก่บ้านอันนี้เป็นไก่สับครับไก่สับนี่ผมก็เอาส่วนเขาเรียกว่าอะไรเนื้อน่องกับสะโพกดูดิดูความฉ่ำบุยของมัน เราแบบว่า เรากินข้าวมันไก่ต้องกินอย่างนี้ บึ้มลงไป เราก็จุกๆไปเลยนี่ เบิ่มเบิ่ม อืมนี่นี่นี่สายคนชอบกินน้ำจิ้มหวาน โอ้ ไป อืมซอสหวานโคตรอร่อยอ่ะทีเด็ดของที่นี่เลยเด็กๆน่าจะชอบเป็นทีเด็ดของที่นี่เลยซอสหวานถือว่าดีถือว่าดีนี่ดีกว่าไก่ทอดดูบ้าง
เด็ก
นะครับนี
ๆเห็น่งาเยอะมากเลยนะ
เออเป็นไก่ทอดแบบมีงา มีงาใส่น้ำจิ้มสักหน่อยละกันนะ ไป อืมไก่ทอดอร่อยกรอบๆแล้วก็หอมหอมงาแบบที่เขาใส่หมดเลยน้ำจิ้มไก่ทอดก็ดีอยู่แบบไม่ไม่ได้ปลอมๆอ่ะเออถือว่าไม่แย่นะสำหรับราคาเนี้ยยี่สิบสามสิบอ่ะคนกินไม่เยอะจานเดียวก็อิ่มได้ฝืดๆคอเราก็ตามด้วยน้ำซุปครับผมนี่ทุกคน น้ำซุปข้าวมันไก่ใส่เห็ดหอมเว้ยไม่เคยเห็นปกติจะเป็นแบบว่า
ฟัก
มะระหรือไม่ก็ฟักอันนี้มีเห็ดหอม ชื่อน้ำซุปดี หอมหอมไม่ได้จืด นี่โอ้ยมาที่นี่ต้องสั่งไก่ทอดป่ะทุกคนดูดิดูความฉ่ำๆดิ ว้าวกินไปอยู่บนรถติดแอร์ด้วยประเด็นอะรถบัสเขาติดแอร์นะครับผมปกติเขามีแต่กินข้าวบนรถไฟใช่ไหมปูนปูนแล้วเขาก็จะมีข้าวมาขายนี่กินข้าวบนรถบัสปกติไม่เคยมีไม่มีแน่นอนบนรถอย่างเงี้ยเขาไม่ให้กินข้าวแน่นอน
เขามีทางเป็นของตัวเอง
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย โห เชี่ย พริกเน้นๆเรากินเผ็ดเหมือนกันนะ
กินพริกกินพริก
เออ
นี่อย่างนี้เลย
เอาละ ไปโห
หืม
เป็นไง
พริกเผ็ดเหมือนกันนะ อร่อย
<laughs> พริกมันก็ต้องเผ็ดสิ
อืมอร่อย
ไก่แน่นนะเฮ้ยจริงเหรอน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มดีเหรอ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยอืม
เนี่ยน้ำจิ้มเฮ้ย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  เอ้ยอะไรอ่ะมีคนสำลักพริกว่ะ
สงสัยเยอะไป
เออแล้วดูดูบรรยากาศดิเออข้างหลังนี่คือคนขับนี่คือกำลังจะออกรถแล้วนะ
อย่าเพิ่งไปกินก่อน
เออ
เฮ้ยแต่แต่น้ำน้ำจิ้มอร่อย
เออน้ำจิ้มถือว่าดี
เอาจริงๆข้าวมันไก่อะสิ่งที่มันทำให้อร่อยแตกต่างกันอะคือน้ำจิ้มกับตัวข้าวไก่มันก็อารมณ์แบบ
ใช่ไหมจิ้ม
ไก่ต้มอยู่ที่ว่าร้านไหนจะใช้ไก่อะไรแต่น้ำจิ้มกับข้าวอะคือแบบบอกเลยนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อ่า เออ
สำหรับเขาอะนะ
แล้วอย่าลืมนะอันนี้ยี่สิบบาท
อ๋อเออใช่
เออ
ลืมไปเลยว่ายี่สิบบาท
ใช่ครับ
อร่อยอร่อย
และที่สำคัญเว้ยเขาบอกว่าร้านเนี้ยคนท้องกินฟรีคนพิการกินฟรีและรายได้ที่เขาได้มาเนี่ยเขาก็นำไปทำบุญด้วยเออถือว่าใครมากินที่นี่ก็ได้บุญด้วยนะนี่นี่คนนี้คือสายข้าวมันไก่โดยแท้จริงดูดิ
ใช
โอ้
่
โห เนี่ย
<chuckles>
บั่มเข้าไป
เกินราคา
เออยี่สิบบาท
อืมจริงๆอร่อย
ยี่สิบบาทมันมันยี่สิบบาทจริงๆคือร้านเนี้ยผมเคยไปเปิดรีวิวมาเขาบอกว่าน้ำจิ้มหวานร้านนี้อร่อยมากใครสั่งกลับบ้านต้องขอเพิ่มเลย
อืม
อืม ไป
อืม
เป็นไง
อืมอร่อย
ไงน้ำจิ้มหวาน
อร่อย
เออ
ไม่เหมือนกับที่เคยกินอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
มีแต่คนพูดถึงน้ำจิ้มหวานที่นี่
ไม่ไม่เอาพริกแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
จริง
สายหวานแล้ว
ใส่หวานเฉย
ใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
อร่อย
เออ
แล้วแล้วเขารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ใช่ว่าซื้อจากขวดแล้วมาเทใส่อ่ะหรือหรือไม่ก็อยากรู้ยี่ห้อเลยอ่ะว่าอะไร
ใช่ ปรุงอะอะไรคือมีการปรุงเกิดขึ้นน่ะไม่ใช่ซื้อสำเร็จแล้วมาใส่ขวดให้กินน่ะ
อืม เออ
ว้าว
อื้อหือน้ำจิ้มน่าจะเยอะไอ
<laughs> หวานเหรอเฮ้ยแต่ข้าวมันไก่ทอดรู้สึกอร่อยนะไก่หอม
แป้งเขาอร่อย
เออแป้งเขาอร่อยดี
ทอดดีทอดดี
นี่แหละทำช่ำ ซอสหวานอร่อยจัด อืม ถ้าใครสนใจอยากมาลองกินข้าวมันไก่รถบัสโอชินข้าวมันไก่ยี่สิบก็มาได้ครับผมแถวแถวพุทธมณฑลสายหนึ่งสายสองเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ราคาไม่แพงราคาย่อมเยาและก็คุ้มถ้าเทียบกับรสชาตินะครับผมเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกดแชร์แท็กพ่อแท็กพี่แท็กเพื่อนแท็กน้องพามากินกันนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันข้าวมันไก่ดีมากโดยเฉพาะน้ำจิ้มหวาน ผมบอกเลยว่าทีเด็ดมากสุดๆแล้วของร้านนี้ มีแต่คนแนะนำนะน้ำจิ้มหวานเนี่ยดีอ้าวแล้วเขาปิดประตูแล้วเราเปิดยังไงวะเนี่ย เออ
กดกิ่งเปล่า
ใช่เหรอแล้ว
จิ้มเอา
ถ้ากดกิ่งจะดังไหม พัง เปิดยังไงวะ